สวัสดีค่ะกับช่องน่ารัก Channel เย้ วันนี้นะคะทุกคนน้องใบตองก็จะไปหาหมูเด้งนั่นเองนะคะทุกคนน้องใบตองจะไปสวนสัตว์เหรอ ไม่ใช่นะทุกคนน้องใบตองก็จะไปหาแก้วหมูเด้งที่ชาตามือที่ร้านชาตามือนั่นเองนะทุกคนเพราะว่าชาตามือเนี่ย มีแก้วที่เป็นลายหมูเด้งด้วยนะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะไปหาแก้วหมูเด้งกันไปเดี๋ยวเราเดินทางไปชาตามือกันเลยไปเริ่มวันนี้นะคะเราก็อยู่ประชาสงเคราะห์สิบสี่นะทุกคนกำลังจะไปโผล่ที่เดอะพร้อมนะคะ
อ่า ตรงโรงเรียนพร้อมพันธ์นะคะ
อ่า
แล้วเราก็จะไปตรงจุดพร้อมนะคะ
อ่าใช่
ทางนี้นะคะ เราจะผ่านบ้าน teacher ที่สอนใบเตย เอ้ยใบตอง
ตองตอง
ตอนปหนึ่งนะ teacher อะไรนะคะ
ใช่ teacher รูทค่ะทุกคน
เพราะว่า
สอนน้องใบตองตอนปหนึ่ง
อันนี้เราไม่ต้องตอนอะไรนะคะ
ปสี่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะผ่านเดี๋ยวจะบอกนะบ้าน teacher เราไม่ไกลจากบ้าน
จะเป็นอพาร์ตเมนต์ตรงนี้นั่นเอง
ถึงยังถึงยังถึงยัง
ถึงแล้วนี่ไง
ไหนชี้ให้เพื่อนดูชี้ให้เพื่อนดู
นี่ คือวิวดีมากทุกคนดูดิ
บ้าน teacher อยู่ชั้นปชั้นห้าเนาะเราเคยมากันนะเมื่อก่อนนี้มาเรียนพิเศษ
ใช่ อะไรพิเศษ
อ่าตอนนี้ถึงจะถึงปากซอยแล้วจะถึงโรงเรียนพร้อมพันธุ์แล้วก็จะถึงเกือบพร้อมนะคะจำกันได้หรือยังว่าตรงนี้ตรงไหน อ่า
เออโอ้โห
เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวขวาอีกนะ
เขาจะเปิด อุ้ยมีต้นคริสต์มาสด้วย
อุ้ยคริสต์มาสเอ้ยน่ารักนี่ไหนเพื่อนๆดูต้นคริสต์มาส
อืม แบบร้านต่างๆ เขาจะเปิดช่วงเย็นๆนะทุกคน นี่ นี่นะคะ ชาตามือ คนนะคะทุกคนเราก็จะสแกนบัตร
มาจอดตรงนี้โอเคเราก็ไอ้กั้นก็จะเปิดนี้ เราก็จะไปทำที่แจกกัน
เดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่ร้านชาตามือนะทุกคนไป มีมุมถ่ายรูปข้างบนด้วย
เหรอเออเดี๋ยวเราไปถ่ายรูป ใกล้วันคริสต์มาสใช่ไหมคะก็จะมีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะเลยเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูมุมถ่ายรูป นี่เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปตรงนี้กันนะคะไปค่ะก่อนจะมาถ่ายรูปเราไปร้านชาตามือตรงนี้กันก่อนนะคะทุกคน ไปไปเลยไป นี่ไปถามเขาดูนะคะ ว่ามีหมูเด้งไหม อ่า มีไหมมีแก้วหมูเด้งไหมคะ นี่ แก้วหมูเด้ง โอเค เดี๋ยวเราจะมาสั่งกันนะคะ
แก้วอันนี้สามารถเก็บไว้ได้ด้วยนะทุกคน เอาไว้ใส่น้ำอย่างอื่นได้
อ่าฮะ โอเค แล้วมันมีน้ำอะไรบ้างนะ ชาไทยเป๊ปซี่ เป๊ปซี่ยูสุบ๊วย แล้วก็ชากุหลาบเป๊ปซี่ยูสุใช่ไหม อ่า แก้วหมูเด้งนี่ใช้ได้แค่สองน้ำนี้เหรอคะ น้ำอื่นไม่ได้ใช่ไหม อืม อ่ะ เอาน้ำไหนคะ เอาน้ำนี้ไหมคะ นะ เอาชาไทยเป๊ปซี่ยูสุบ๊วย ใช่ไหม พูดถูกไหมคะ <laughs> ค่ะ หวานปกติค่ะ
นี่เราก็สั่งไปแล้วนะทุกคน นี่เลย
หนึ่งแก้ว เดี๋ยวเรารอก่อนนะ
ใช่ นี่นะทุกคนก็จะเป็นอะไรผง
อ่า ผงที่แบบบางทีเราซื้อไปชงเองที่บ้านเนาะเขาก็มีขายด้วยนะ ราคาตามนี้เลยนะทุกคน ก็จะเป็นพวกชาเย็น ชามะลิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยถ้าใครแบบว่าไม่ได้ไปห้างค่ะ เขามาร้านเขาเลย เขาก็จะมีผลิตภัณฑ์ขายด้วย
อ่า
นี่เขามีไอติมชาเย็นด้วยนะน้องใบตอง อ่า
อ่าไอติมชาตามือ
ชาตรามือ เห็นไหมทุกคน รสชาไทย น่ากินเชียว อืม เปิดได้ไหม เปิดได้ นี่ไง โอ้ย น่ากิน
น่ากินนะเนี่ย
น่ากินนะเนี่ย ใช่ใช่ใช่
อืม
นี่
นี่นะทุกคน จะเป็นเมนูทุกคนก็
อ่า แล้วก็นี่มีคนสั่งก่อนเราแล้วก็เป็นแบบนี้เห็นไหม อ่ะ แก
ระหว่างรอ
มีบรรยากาศในร้านนะคะ นี่เมนูต่างๆ อืม เอาชากุหลาบอ่ะ อ๋อ อันไหนคะ อันนู้นน่ะเหรอ มีถุงวะ อ๋อ เออ หกจุดห้าหก อันหน้าเรามาลองชิมเนาะ นี่ นี่ ได้ไหมคะ ชิมเออ ตอนนี้ได้มาแล้ว นี่เดี๋ยวโชว์เพื่อนๆกัน นี่เลย นี่ แบบนี้เป็นลายหมูเด้ง เอ แก้วก็เก็บไว้ใช้ได้ ทำได้ อ่า ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ เออ น่ารัก น่ารักเนาะ
ใช่แล้ว
โอเค เดี๋ยวต่อไปเราก็จะให้น้องใบตองชิมรสชาติ ไปเอาไปชิมนอกกันดีกว่าปะ เอเป็นไงคะชิมหรือยัง
ยังไม่ได้ชิมค่ะทุกคน
อ่า ชิมชิมหน่อยเดี๋ยวเราชิมหน้าร้านกันเลยนะทุกคน เป็นไงเป๊ปซี่เขาบอกเป๊ปซี่ผสมบ๊วยเค็มเค็มเปรี้ยวเปรี้ยว
อืมแต่อร่อยนะ
อร่อยไหมหนูคนหรือยังหนูจิ้มจิ้มหรือยังคะอ่าแต่แม่อยากชิม เพราะว่าเขาบอกว่ามันจะเหมือนมีบ๊วยด้วย จะมีความแบบเปรี้ยวๆเค็มๆอ่าหนูดูดใหม่ใช่
ใช่ มันจะมีความเปรี้ยวๆเค็มๆแล้วก็ ซ่า
อ่าเราดูดใหม่สิคะเป็นไงอร่อยไหมขอชิมมั่ง
ๆอร่อย จะมีความเปรี้ยว เปรี้ยวเป็นรสชาติหลัก
อืม ใช่ แล้วก็แบบมีความเป็นบ๊วยอ่ะอร่อยนะ
อืมใช่ จะเป็นเปรี้ยวกับบ๊วยแหละ
อืม อร่อย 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 อร่อยไหมเราชอบ อันนี้ อันนี้อร่อย ไม่ชอบ ไม่ชอบ ผ่านผ่านผ่าน แก้วละเท่าไหร่คะ
ก็จะมีความเป็นชาอยู่ด้วย
อ่า ชา ชา แล้วก็เป็นแบบเป๊ปซี่ด้วยนะ
เปรี้ยว
แล้วมีบ๊วย มันก็จะเค็มเค็มเปรี้ยว
เป๊ปซี่ก็จะเพิ่มความซ่า
ๆใช่ ก็คือแก้วละหกสิบบาทนะทุกคน ก็แก้วเราเก็บไว้ใช้ซ้ำได้เนาะ
ใช่ เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อมิเช
เอ้ยซื้อเบอร์เกอร์ก่อนเบอร์เกอร์
อ๋อใช่เราจะซื้อเบอร์เกอร์
อ่าเบอร์เกอร์ อ่าไปซื้อเบอร์เกอร์ก่อนลูกปะอ่า ซื้อเบอร์เกอร์ เอาอันไหนลูกเอาไซส์ไหนโอ้ไซส์ไหนคะห้าเก้าเบอร์เกอร์เอาห้าเก้าอันหนึ่งตอนนี้นะคะก็สั่งเบอร์เกอร์ชิ้นละห้าสิบเก้านะคะให้น้องใบตองชิ้นหนึ่งแล้วก็พ่อหน่องชิ้นหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อมี่เฉนะคะน้ำมะนาวพ่อหน่องชอบกิน แต่ตอนนี้นะคะไหนๆเราก็มาเดินเที่ยวแล้วนะคะ เราก็ต้องมาถ่ายรูปแบบนิดเดทไปนั่งถ่ายรูปแล้วก็มีมุมน่ารักน่ารักนะคะเดี๋ยวพร้อมก็มีมุมให้เราถ่ายรูปได้เหมือนกันนี่สวยงาม
ถ่ายรูปถ่ายรูป
อ่ะเดี๋ยวกันค่ะเดี๋ยวแม่ถ่ายให้แม่ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอเพื่อนๆจะได้มาน่ารักนะเดี๋ยวแม่ถ่ายเออสิทุกคนเป็นเม็ดโฟมแบบว่าแบบเหมือนเป็นแบบ เป็นน้ำพุขึ้นมาเนาะน่ารักเราก็ทำดีนะกล่องของขวัญก็แบบมีไฟอยู่ในนี้เห็นไหมแวบๆต้นคริสต์มาสนะทุกคนแต่ว่ามุมมันจะเวลาเราถ่ายรูปมันจะมืดนิดนึงเนาะแต่ว่าสวยนะ เดี๋ยวเราไปซื้อมิเฉแล้วเอาเบอร์เกอร์ แล้วเราก็ไปถ่ายต้นคริสต์มาสต้นใหญ่ไหมลูก
อ๋ออ๋ออ๋ออยู่ตรงป้าย
โอเคไป อ่า ไปซื้อมิเฉกันก่อนปะอ่าลงเลย
ไปถ่าย
ตอนนี้นะคะก็ได้เบอร์เกอร์มาแล้ว แล้วก็ ไปไหนต่อคะไป
เราจะไปถ่าย <laughs> จะไปถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสใหญ่หน้าป้ายเลยค่ะ
ถ่ายรูป ได้งั้นเดินไปทางนี้ดีกว่าลูกต้อง ไปเดินไปเลย
ไม่ให้เข้าไป
ไปถ่ายได้ค่ะไปเลย
แต่ว่าถ่ายได้
ว้าวน่ารัก สวยจังเลยนี่นะคะทุกคน ปึ๊บ ไอจ้าตอนนี้เรานะคะก็พามาเดินเล่นถ่ายรูปต้นคริสต์มาสเราได้เบอร์เกอร์ได้น้ำหมูเด้งเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะจ๊ะ อ่าฮะ เป็นไงคะอร่อยไหมแม่ชอบมากทุกคนมาลองชิมกันนะคะอาจจะราคาสูงนิดนึงแต่ว่าของเขาอร่อยจริงนะก็อ่าแก้วละหกสิบบาทได้แก้วหมูเด้งน่ารักน่ารักไปใช้ด้วยเนาะ
ได้ไอติมมี่เฉยมาแล้วนะทุกคนแอบกินไปแล้วด้วย รอน้ำอยู่นะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกัน
สวยงาม ตอนนี้นะคะเขาเปิดไฟนะคะเมื่อกี้เขาไม่เปิดไฟเนาะ เอาเลยมาถ่ายใหม่อีกรอบนึงนะคะ
มีเสียงเพลงด้วยดิ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มันเริ่มเย็นแล้วใช่ไหม เขาก็มีการเปิดไฟ แต่ตอนที่เราถ่ายไปมันยังไม่เปิดเลยเราก็จะมาถ่ายใหม่
เราเลยเดินมารอบสองนะคะทุกคนมันต้องมืดกว่านี้นะมันจะเห็นไฟชัดกว่านี้
อืม
นี่มันแบบว่ามันก็ยังไม่ค่อยชัดมากเพราะว่าท้องฟ้ายังไม่ค่อยมืดมาก
แต่สวยนะ
สวยเหรออ๋อ เอ
ก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาซื้อหมูเด้งแล้วเราก็ได้แก้วหมูเด้งกลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องใบตองพี่เต้ด้วยนะ อย่าลืมกดติดตามช่องปียาแอลด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย